โมเมนต์ดีๆ คู่รักคนดังชวนกันทำบุญครบ 100 วันให้คุณยายฝ่ายหญิง แม้คุณยายจะจากไปแล้วแต่ยังอยู่ในใจหลานคนนี้เสมอสำหรับนางเอกสาวเบสรักวนีคำสิงห์ล่าสุดเบสพร้อมแฟนหนุ่มอย่างตงตงกฤษกรกนกธรและครอบครัวคำสิงห์ได้เดินทางไปทำบุญ 100 วันให้คุณยาย ที่วัดวิเชียรธรรมารามอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ โดยสาวเบสโพสต์คลิปโผกอดเจดีย์เก็บอัฐคุณยายด้วยความคิดถึง เป็นอีกโมเมนต์ซึ้งๆที่แฟนคลับส่งกำลังใจให้สาวเบสกันคับคั่ง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ